อันเพิ่นถามว่าอันเจ้าได้ละไปตรวจสาวพรน่ะเพิ่นอาจมาส่งไป
ที่ไปเอาเองอยู่แล้ว
มันเป็นหยัง
ฮะ
มันเอ๋ย
มันเป็นหยัง
มันกินแห้ง
ป้า
เด้อเอาไปนั่งหนาน้ำเด้อ เด้อ เอาไว้เอาตังไว้ทางหลังเด้ออย่าเอาขึ้นทางหน้าขอขอร้อง
เนาะ จะสิตัวข่อยเมาโตดก่อนเด้อ แม่นอยู่แล้วเจ้าหอมเนาะดูข่อยเหม็น
ที่ไปเอาเนี่ยแม่ตื้มไป ค่าตะไคร่นะ
เพิ่นมาหมอลำบอยส่งเจ้ามีตัวเดียวติว่าซั่น
อย่างก็ได้ที่อยากก็ต้องส่ง ฟังแต่ว่ามันมีห้าหกโต
เสียก็ใส่ตัวตัวเดียวส่ง เปิดคลิปเลย
บ่มันใส่สบายที่อ่อย มันใส่สบาย
โอ้ยมันบ่เห็นเหรอ
ใส่ ใส่แล้วมันก็เย็นดีแต่ละเขาก็บ่ได้ฮัดอิงติ่งอ้างตั้งตะละ
โอ้ยอย่ามาอันเย็นดีดีไก่เถาเมน
อย่ามาเปิด
บ่เขาก็
คุย
อยู่นี่เนาะ
บ่ได้ฮัดอิงติ่งอ้างตั้งตะละ
สมพ่อเป็นกินแท้
คุยตึงตึงอยู่
เข้าไปกูว่าอาบน้ำเนาะ